ห็ดหอมทั้งอร่อยและมีประโยชน์มาฟังพร้อมๆกันเลยครับผม เห็ดหอมนะครับมีวิตามินดีสูงช่วยบำรุงกระดูกและฟันครับช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้นะครับผมช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะครับและยังมีสรรพคุณช่วยบำรุงสมองช่วยความจำดีนะครับลดความดันโลหิตได้ด้วยนะครับและยังสามารถต้านไวรัสและก็แบคทีเรียบางชนิดได้ด้วย ที่สำคัญไปกว่านั้น มีโซเดียมต่ำนะครับคนที่เป็นไตสามารถรับประทานได้ครับแต่ในปริมาณที่พอเหมาะนะครับผมและข้อควรระวังนะครับในการรับประทานเห็ดหอมก็คือไม่ควรรับประทานคู่กับแอลกอฮอล์ครับเพราะแอลกอฮอล์จะทำให้เห็ดหอมนั้นย่อยยากหรือบางทีเกิดอาการเป็นท้องอืดท้องเฟ้อถึงขั้นที่อยากจะอาเจียนได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดื่มแอลกอฮอล์ไม่ควรกินเห็ดหอมในปริมาณมากนะครับและที่สำคัญเลยเห็ดหอมแห้งนะครับควรเลือกแหล่งซื้อที่ไว้ใจได้ครับเพราะว่าในเห็ดหอมแห้งจากบางที่อาจจะมีสารเคมีปนเปื้อนอยู่ครับผมความรู้ดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วปกติคุณเอาเห็ดหอมไปทำเมนูอะไรกินกันบ้างแชร์มาที่ใต้เมนต์ด้วยนะครับ